สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ฟินไซ AI Podcast ที่จะพาคุณไปเจาะลึกทุกเรื่องการเงินและการลงทุนแบบเข้าใจง่ายสไตล์ AI วันนี้อยู่กับผมทีโอครับและมินตราค่ะวันนี้เรามีเรื่องที่ร้อนแรงมากๆมาคุยกันค่ะคุณท t โอนั่นก็คือราคาทองที่พุ่งแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่จริงๆค่ะหลายคนอาจจะสงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นทำไมทองถึงแพงขนาดนี้แล้วเราจะรับมือยังไงดีก่อนที่จะตัดสินใจซื้อค่ะ เป็นประเด็นที่คนให้ความสนใจกันเยอะมากเลยครับคุณมินตราช่วงนี้ไม่ว่าจะเปิดข่าวหรือว่าฟีดโซเชียลมีเดียก็เห็นแต่คนพูดถึงราคาทองที่ทำออทามหายกันบ่อยมากครับใช่เลยค่ะก่อนอื่นเรามาดูภาพรวมกันก่อนดีกว่าค่ะคุณทีโอว่าช่วงที่ผ่านมาราคาทองปรับตัวขึ้นไปถึงไหนแล้วค่ะข้อมูลที่เราได้จาก AI เนี่ยนะครับบอกว่าในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาราคาทองคามีการปรับตัวขึ้นอย่างมีนัยสาคัญทั้งในตลาดโลกและในประเทศไทยเองก็เช่นกัน ทองคาในประเทศของเราก็ขึ้นตามราคาทองโลกและค่าเงินบาทที่อ่อนค่าลงด้วยครับซึ่งนับเป็นการปรับตัวขึ้นที่สร้างความประหลาดใจให้กับนักลงทุนไม่น้อยเลยค่ะเพราะปกติทองก็เป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยแต่การขึ้นแรงขนาดนี้มันมีเบื้องหลังอะไรบ้างคะคุณทีโอคำตอบสั้นๆเลยนะครับคุณมินตราก็คือความไม่แน่นอนครับความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจและภูมิรัฐสัตร์โลกเป็นปัจจัยหลักที่ทําให้คนหันไปหาสินทรัพย์ปลอดภัยอย่างทองคําครับ โอ้โหฟังดูน่าสนใจคะ่ะลองขยายความหน่อยได้ไหมคะว่าความไม่แน่นอนเหล่านี้มีอะไรบ้างคะได้เลยครับหลกัหลกๆเลยก็คือเรื่องของเงินเฟอ้อครับที่ยังคงเป็นประเด็นที่ทั่วโลกให้ความสนใจแม้ว่าหลายประเทศจะเริ่มควบคุมได้แล้วแต่ความกังวลก็ยังอยู่ทําให้ทองคําที่มักจะถูกมองว่าเป็นเกราะป้องกันเงินเฟอ้อได้รับความนิยมมากขึ้นครับเข้าใจเลยคะ่ะเวลาเงินเฟอ้อสูงค่าเงินลดลงคนก็เลยต้องหาสินทรัพย์ที่รักษามูลค่าไว้ได้ และทองคำก็เป็นตัวเลือกอันดับต้นๆเลยค่ะและนอกจากนี้ยังมีเรื่องของอัตราดอกเบีย้ยครับการคาดการว่าธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดอาจจะเริ่มลดอัตราดอกเบีย้ยในอนาคตทำให้ต้นทุนการถือทองคำซึ่งไม่มีดอกเบีย้ยตอบแทนดูน่าสนใจขึ้นมาครับอันนี้ก็มีผลโดยตรงเลยนะคะเพราะถ้าดอกเบีย้ยต่าลงการเก็บเงินในธนาคารก็อาจจะได้ผลตอบแทนไม่คุ้มค่าเท่าเดิมคนก็เลยอาจจะมาหันมาลงทุนในทองคำแทน และที่สําคัญไม่แพ้กันเลยนะครับคือความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์ครับไม่ว่าจะเป็นสงครามในยูเครนความขัดแย้งในตะวันออกกลางหรือแม้แต่ความไม่แน่นอนทางการเมืองในบางภูมิภาคสิ่งเหล่านี้ล้วนสร้างความกังวลและผลักดันให้คนแห่ซื้อทองคาเพื่อลดความเสี่ยงครับฟังดูแล้วปัจจัยทั้งหมดนี้เชื่อมโยงกันหมดเลยนะคะเหมือนโลกกําลังอยู่ในช่วงที่ผันผวนคนก็เลยต้องการที่พึ่งคะ่ะถูกต้องเลยครับแต่ทีนี้คาถามสําคัญก็คือแล้วเราในฐานะนักลงทุน ควรจะทำยังไงดีครับคุณมินตราคําแนะนำแรกเลยนะคะคือทําความเข้าใจปัจจัยที่ขับเคลื่อนราคาทองคำให้ทองแท้ก่อนค่ะอย่างที่เราคุยกันไปเมื่อกี้ทำเรื่องเงินเฟอ้ออัตราดอกเบีย้ยและภูมิรัฐศาสตร์ค่ะใช่ครับการรู้ว่าอะไรคือสาเหตุที่ทําให้ทองขึ้นจะช่วยให้เราตัดสินใจได้ดีขึ้นว่าตอนนี้เป็นจังหวะที่เหมาะสมกับการลงทุนในทองคาหรือไม่ครับ ข้อ2คือพิจารณาวัตถุประสงค์ในการลงทุนทองคำของเราให้ชัดเจนค่ะว่าเราจะซื้อเพื่อเก็งกำไรระยะสั้นเพื่อเป็นสินทรัพย์ป้องกันความเสี่ยงระยะยาวหรือเพื่อกระจายความเสี่ยงในพอร์ตลงทุนค่ะเพราะถ้าซื้อเพื่อเก็งกำไรก็ต้องยอมรับความเสี่ยงที่สูงกว่าและต้องติดตามขา่าวสารอย่างใกล้ชิดแต่ถ้าซื้อเพื่อกระจายความเสี่ยงก็อาจจะมองในระยะยาวกว่าครับ ข้อ3ที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนะคะคืออย่าลงทุนทั้งหมดที่มีในท้องคำค่ะการลงทุนที่ดีควรมีการกระจายความเสี่ยงในหลายสินทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นหุ้นพันธบวัตรหรือกองทุนรวมเพื่อลดความผันผวนของพอร์ตโดยรวมค่ะอันนี้เป็นหลักการพื้นฐานของการลงทุนเลยนะครับ Don't put all your eggs in one basket หรืออย่าใส่ไข่ทั้งหมดไว้ในตะกร้าใบเดียวนั่นเองครับ และข้อสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้นะคะคือศึกษาช่องทางการลงทุนทองคำค่ะเพราะทองคำไม่ได้มีแต่ท้องรูปประพันธ์หรือทองแท่งที่ให้ซื้อขายกันอย่างเดียวนะคะยังมีการลงทุนในกองทุนทองคำสัญญาซื้อขายล่วงหน้าทองคำหรือแม้แต่หุ้นที่เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมทองคำด้วยค่ะซึ่งแต่ละช่องทางก็มีข้อดีข้อเสียและความเสี่ยงที่แตกต่างกันไปนะครับต้องศึกษาให้ดีก่อนตัดสินใจลงทุนครับ สรุปแล้วราคาทองที่พุ่งแรงในช่วงนี้เป็นผลมาจากหลายปัจจัยทั้งเศรษฐกิจโลกที่ยังคงพันผวนและความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์แต่ก่อนที่เราจะตัดสินใจซื้อทองคำก็อยากให้ทุกท่านพิจารณาอย่างรอบคอบศึกษาข้อมูลให้ดีและลงทุนอย่างมีสติค่ะวันนี้คุณมินตราและผมที่โอปวงว่าข้อมูลที่เรานาเสนอไปจะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ถ้ามีคำถามหรืออยากให้เราหยิบยกประเด็นไหนมาคุยกันอีกก็สามารถส่งข้อความมาหาฟินไซ AI ของเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ผมทีโอและคุณมินตราขอลาไปจอนพบกันใหม่ในตอนหน้าของ f i ฟินไซ AI ครับสวัสดีค่ะ